สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนำเด้อค่ะมื้อนี้มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล ชาแนล เด้อค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
อ่อมหอยเด้อค่ะ นี
อืม่
มื้อนี้อ่อมหอยทางเฮามีขายนำเด้อค่ะ มื้อนี้เป็นฝีมือแม่นกเด้อค่ะ เพราะว่าน้องวุ่นเป็นคนถ่ายคลิปให้แม่นก วุ่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดนะคะ ถ้าน้องวุ่นเฮ็ดย้านแซ่บกว่าแม่นก
อันนี้หอยหยังน้องวุ้น
หอย น่าจะหอยโข่งมั้ง
หรือหอยปากกว้าง
หรอ
บ่รู้
เออว่าอย่ามั่วมันคือหอยโข่งนะคะพี่น้อง
อืม
อืม หวาน แต่หุ่นว่าหอยนี่มันหวานอะ
หอยโข่งหรือหอยปากกว้าง
มันบ่คือกันหรอ
ก็บอกว่าหอยโข่งหรือหอยปากกว้าง
หอยโข่งปากกว้างค่ะ เข้าใจอยู่
บ่มันสามารถเอิ้นได้ทั้งสองอย่างก็คือหอยโข่งหรือหอยปากกว้าง
เด้อว่าสิเฮ็ดให้มันงงทำไม มันคือหอยโข่งหรือหอยปากกว้าง
หรือหอยปากกว้างเออ
มันคือหอยปากกว้างแต่บ่แม่นหอยโข่ง นุ่นรู้สึกว่านั่งกินข้าวก็สิหลับ ถ้านุ่นหลับลงนี่เด้อว่า
<laughs> ก็แล้วแต่
เมื่อกี้ตาอยากปิดแหละบ่ได้นอนดึกนะคะ
เซาตาสามชั้นหรือยัง
เหมือนเดิมค่ะ ทำไม ไม่ว่าสิบสัตว์น้องวุ้นยังบ่เว้าเลย
หอยทางช่องเราเด้อค่ะก็จะเป็นหอยแบบเป็นถุงเด้อค่ะถุงละหนึ่งกิโลเด้อค่ะ
คือแม่นกบอกนะพี่น้อง เขาบ่เชื่อว่าเป็นหอย พี่มาดมหอยดู แม่นกบอกนั่นนี่
ฮะ
แม่นกบอกว่า พี่มาดมหอยดู
เป็นหยัง
นี่นี่นี่ก็มาดม ก็มันแปลกๆว่ะล่ะ แต่แม่นกบอกนั่นไง ก็เลยมีคนหึงหวง <coughs> นะคะ
<laughs> พี่มาดมหอยดูแค่เนี้ย
เออ นี่นี่นี่ก้มลงมาดมดู เป็นหยังไง ไม่รู้กินเยอะมาก กินเขานะ กินเขานะแห้ง มันก็อ้วน
ก็อ้วนอยู่แล้วว่าแม่นเหรอ
อ้วนคือวายนะคะวายก็อ้วน อ้วน
บ่ได้อ้วน
อ้วนคือหมู
บ่ได้อ้วน เขาเรียกว่าหุ่นสมส่วน
ขนาดอ้วนน้ำหนักก็ประมาณสองร้อยบาทว่ายังมาอ้วนเลยตอนนั้น
ตอนใด
จนหน่อย
ตั้งตั้ง ตั้งแต่ยังน้อยเป็นบ้า
เอาต้นหุ่นสูง สามร้อยบาทเลยเด้นุ่นสูงเด้ บ่ได้เตี้ยบ่ได้อ้วนนะเตี้ยนะคะฝากให้ฮิต
อันนี้คือน้องอุ่นบุหรี่เด้อค่ะทัวร์ลงด่วน
นุ่นบุรีไผ
บุหรี่ว่าเตี้ยแล้วก็อ้วน
หรือไม่นะทั้งเตี้ย ขนาดเป็นเอื่อยและแถมจ่อยๆอุตส่าห์สิสูงกว่ากระเบา
เตี้ยหยังเขาบอกว่าตัวเล็ก
อี ขี้เดียดอะอย่าเว้าได้ไหม ว่าไทยเป็นได้ไหมอะเราฟังอีสานไม่รู้เรื่อง
กกหูสักบาทซะบ่
เดี๋ยวนี้น้องวุ้นเว้าไทยนะคะบ่ว่าสิเว้านำพ่อกับแม่นะคะนุ่นก็เว้าไทย มีแต่เอื้อบายนั่นแหละค่ะเว้าอีสาน น้องวุ้นน่ะฟังไม่รู้เรื่อง จักเว้าอะไรพี่น้อง เมื่อกี้นะเอื้อบายบอกว่ากกหูน้องวุ้นก็ นุ่นก็จักอยู่เด้อค่ะพี่น้อง หูอยู่ เออ Speak English. Yes, I speak English.
เต็มอยู่ นี่แหละเด้อค่ะพี่น้อง มีน้องกับมีน้องพี่บ้า ตอนยังน้อยนะพ่อดำกับแม่นกนะ จับเพิ่นอุ้มแล้วเขย่าเพิ่นแรง <laughs> สมองแล้วเคลื่อนที่จักหน่อยแล้วเป็นบ้า
เหมือนเดี๋ยวไหว้เหรอ
ก็เลยดูเออเออ
เหมือนเดี๋ยวไหว้
น่ะเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง
เหมือนเดี๋ยวไหว้ รถลม แล้วจักรยานหลมตอนยังหน่อย
น้องวุ่น น้องวุ่นเด้อค่ะพี่น้อง กับคนซื้อเฟรม
นุ่นก็บอกว่ามันเจ๊
กับเฟรม
ลงอยู่ หน้าบ้านกำนันนะ
อืมเพื่อนที่ขับรถไปสองคน
กับวาย อืมเพลงมันไหล จริงๆหล่มน้ำวาย
บ่แม่นบ่ได้ล้มนำเอื้อยล้มนำเฟรม ก็คือน้องอุ่นนะ เพิ่นน่ะปั่นจักรยานแล้วเอื้อยหรือเปล่าอะไร
เฟรมก็จังวะจำได้หล่มกับบายวายสอน
บ่ได้ล้มกับวุ้น
ไม่ไหวนะปัญญาอ่อน
วุ้นนะปัญญาอ่อน บ่ได้หนี
เดี๋ยวนี้ฮัดหัวมีเสียงบ่คะ
ไม่ได้หนีมัน น้องวุ่นนะก็ขับรถเข้าอัน
ไป ป่ากำนัน
<laughs> แม่นป้ายหน้าบ้านกำนันเด้อค่ะ
เกือบแล้ว เกือบอันนี้ไปไปเลย หน้าเกือบพัง
หน้าหน้าโง่เอ้ยเอ้ย <laughs> หน้าเกือบพัง
ดีกว่าขับรถไปกับแบบว่าสองคน แล้วก็มีคน ไปซื้อของนำสองหลัง
เป็นหยัง
ก็น้องเอาหนูมา
ฮะ
ก็น้องรถหลุมไง กับว่ายน่ะบ่ซอยหนองแล้วก็ยังว่ายอีก ว่ายนะมันขับเร็วนะคะขับหนีปลาหนองแล้วหนองมันก็รถหลุม อยู่ข้างหลัง แล้วหนองมันหลุมมันก็หาย
ตอนนั้นนะไปซื้อขนมแม่นบ่คะซื้อของมาเฮ็ดสลาม
ซื้อของมาเห็นสลาม
อืม
ไปขอเงินแมวได้หนึ่งร้อยไม่เห็นสลาม
เออแล้วทีเนี้ยได้
ก็บายหัวโจก
ได้ ได้ของมาแม่นบ่คะพี่น้องก็ปั่นจักรยานหนีเด็กน้อยแล้วบัดนี้ ก็แบบปกติตอนอยู่บ้านเนาะค่ะตอนยังน้อยนี่มักแรงมักจักรยานนี่ปั่นซิ่งๆเลยยกล้อ
พักก่อน
แล้วทีเนี้ย บัดทีเนี้ยก็ปั่นเร็วๆแล้วน้องอะมันตามบ่ทัน แล้วทีเนี้ยรถน้องอะมันละตกหนทางหนทางมันเป็นสันนั่นเนี่ยค่ะพี่น้อง เนี่ยสันแบบสันรางสันเนี่ย
เออ
มันเป็นหนทางปูนแม่นหนทางปูนแล้วมันเป็นสันแล้วทีเนี้ย
เพิ่งเทใหม่
รถน้องแล้วมันละ
ตกหรอก
อืมตกร่องแล้วก็ปีน <laughs> แล้วมันก็ไหล
แต่ว่ามันก็ตกใจว่าเสียงหยังว่ามันคานไปดูแล้วมันขางหัว <laughs> นอนว่าว่าหัวมีเสียงเถอะ
<laughs> ก็ว่ามีเสียงอยู่ <laughs> แต่ถ้าตลกแห้งๆอะมันสิหัวบ่มีเสียง ค่ะ ก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะแล้วก็
ฝากพี่ฟังน้องซื้อหอย
แม่น
บ้านนูนมีหอย มาเบิ่งหอยนูนไหนนะ <laughs> ค่ะ ช่องฮักนก ชาแนลขายหอยเด้อค่ะพี่น้อง มีหอยให้ซื้อ มีหอยหลายประเภทบ่ว่าจะเป็นหอยจุบ
หอย
หอยโข่ง หอยปากกว้างนะคะ
หอยขม
หอยขมก็คือหอยจุบ
อืมก็ก็อยากเอิ้นหอยขม ค่ะ พี่น้องคนใดสนใจหอยเด้อค่ะ สามารถทักแชต add ไลน์หรือว่าใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อค่ะ หรือว่าพี่น้องคนใดแบบย้านว่ามันเป็นหอยปลอมนะคะ
มาดมหอยดู
<laughs> ก็มาเบิ่งได้ที่เรือนที่ร้านนะคะ
แซ่บบ่
แม่นหอยนี่เป็นถุง ถุงละ หนึ่งกิโลแม่น
โลหนึ่ง
ถ้าพี่น้องเอาสองถุงนะคะก็สิได้สองกิโล ถ้าสมมุติว่าพี่น้องเอาสิบถุงนี่ก็สิเป็น สิบกิโลเด้อค่ะ บ่มีแถมหยหยอกค่ะ ถ้าสิบถุงนี่แถมเด้อค่ะ
พี่น้องซื้ออลีบ่เห็นแถม
ว่า แถม มัน ถุงหนึ่งอ่ะมันต้องเกินอยู่แล้วประมาณหนึ่งถึงสองขีด
แถมแต่แบบผักบัวหั่นนะ ขี้หายอาลี
ค่ะ พี่น้องคนใดสนใจก็สามารถทักแชท แอดไลน์หรือว่าใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อค่ะ
ค่ะลำลำรวยๆถูกหวยเลยเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ